ครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการทำ GentleYAG Tightening นะครับ ซึ่งเป็นการกระชับหน้าครับ โดยใช้เครื่อง GentleYAG นะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มทำที่หน้าด้านขวาก่อนนะครับ ลองเริ่มช็อตแรกนะครับ 1 2 3 เจ็บไหมครับ
ไม่รู้สึกค่ะ
โอเค เราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ 3 รอบครับให้ทั่วหน้า เดี๋ยวเราเริ่มทำที่หน้าด้านขวาก่อนนะครับ จุดประสงค์ก็เพื่อให้เกิดการยกกระชับนะครับ บริเวณที่เน้นก็จะเป็นบริเวณ กรอบหน้านะครับ ซึ่งก็คือบริเวณที่ทำอยู่ตอนนี้ครับ เพื่อเน้นให้เกิดการดึงขึ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ยิงให้ทั่วๆนะครับ ก็จะรู้สึกร้อนๆอุ่นๆนิดนึงครับ เราจะยิงซ้ำ3รอบครับ แล้วก็หลังจากที่ยิงครบ3รอบ แล้วก็จะเน้นบริเวณที่ต้องการเป็นพิเศษนะครับ เพื่อยกกระชับ หลังทำเสร็จก็สามารถที่จะทาครีมล้างหน้าอะไรได้ตามปกติไม่มีแผลอะไรเลยนะครับ แล้วก็จะเริ่มรู้สึกว่ายกกระชับขึ้นหลังทำประมาณสัก1อาทิตย์นะครับ แต่ผลที่ได้ทันทีก็คือจะรู้สึกว่าหน้าเนียนขึ้นแต่งหน้าติดนะครับ แล้วก็ดูรูขุมขนเล็กลงอย่างเงี้ยครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ทำซ้ำไปให้ครบทั่วหน้าครับ ก็เสร็จ